สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเล่าให้ฟังนะครับ จากเว็บไซต์ lawinsight.com นะฮะเกี่ยวกับ EDT นะฮะ EDT คืออะไร EDT ก็คือ Electronic Document Transmission ก็คือการส่งเอกสารออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ หรือส่งทางอีเมล ส่งทาง electronic นะฮะก็จะมีมาตรฐานรับรองในเรื่องของ Electronic Signature อยู่นะครับ ตามมาตรฐานทั้งยุโรปแล้วก็อเมริกานะฮะเขาเรียกว่า Electronic Agreement นะครับ มันจะมี Standard รับรองอยู่นะฮะฝั่งยุโรปก็มีนะครับ European Community Directive มันก็จะมี Standard Number นี้อยู่นะครับ Standard ECE/Trade/257 นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ มันเป็น Standard ที่เอาไว้รับรองลายเซ็น electronic นะครับ เวลาเราซาย electronic ส่งสัญญาทาง electronic นะครับนะเขาก็ต่างชาติเขาก็ใช้มานานแล้วนะครับ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะสวัสดีครับ